สวัสดีครับ วันนี้มาถนนติวานนท์ปากเกร็ดซอย1 นะครับ
เออห้องแถบนี้กับห้องแถบผมไม่เหมือนกันนะ
จริงๆก็จะไปอำเภอปากเกร็ดนั่นแหละครับ แต่ว่าตรงนี้เห็นว่ารถมันโล่งดีและถนนมันน่าสนใจก็เลย ขับรถ เข้ามาลองดูนะครับ เผื่อว่ามันจะไปได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรเลยนะครับ ดีซะอีกนะครับ รถไม่ต้องมาเบียดเสียดเดินหน้าไปอย่างเดียวนะครับ ครับท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแอดก็เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ เส้นนี้เพราะว่าจริงๆก็เล็งไว้นานแล้วล่ะ ว่าลองมาเส้นนี้ดูเพราะว่า มันจะถึงเร็วกว่าหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะพอๆกัน แต่ข้อดีตรงนี้คือ ไม่ค่อยมีรถมาวิ่งใกล้ๆหรือว่าวิ่งกันแบบ โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์มันก็จะอันตรายนะครับ ฉะนั้น คนที่จะเข้าปากเกร็ดนะครับ ไม่ว่าจะมาราชการนะครับ ติดต่อราชการหรือว่า มาซื้อของมาเที่ยวอะไรก็ตามเนี่ย สามารถเข้ามาเส้นนี้ได้นะครับ เพราะว่า มันสะดวกนะครับ ก็คือ1รถน้อยนะครับ เวลา ในการเดินทางก็ จะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ แนะนำนิดนึงนะครับ ครับดูต่อครับคือตรงนี้ก็ยังอยู่ในถนนเดิมนะครับ ก็คือติวานนท์ปากเกร็ด ซอย1นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปในตัวอำเภอปากเกร็ดนะครับ ก็เห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยสองฝากฝั่งเนี่ยแม้ว่าจะเป็นทั้งด้านซ้ายด้านขวานี่ก็จะเป็นโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานของ ทางราชการนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรงเรียนนะครับ ทั้งสองฝากฝั่งนะครับ แล้วก็จะเดินวิ่งตรงกันมาเรื่อยๆตามนี้เลยนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่นะครับ อันนี้ก็วิ่งตามแท็กซี่นะครับ ก็ไม่ได้ว่าตามเขาหรอก คือต่างคนต่างไปนั่นแหละนะครับ จะว่าไปนะครับ พอวิ่งเข้ามาในซอยนี้เนี่ย รถไม่ติดเลยนะครับ ไปได้แบบสะดวกโยธินนะครับ จะ ช้าหน่อยก็ตรงที่อาจจะมีรถ นำหน้าเราเนี่ย อย่างเมื่อสักครู่รถแท็กซี่อาจจะช้าไปหน่อย แล้วก็ ผ่านมาแซงมาเราก็ไปได้อย่างรวดเร็วตามปกตินะครับ ตรงนี้เลี้ยวเข้ามาก็เป็นถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับ
คือบางทีถ้ามีคนโทรมามันก็ดับนะ
เพื่อที่จะเข้าไปในปากเกร็ด
อ๋อเหรอ
โทรมาอะไรมา
ก็อย่างที่เคยเกริ่นไว้นั่นนะครับ เพราะว่าถ้ามาทางนี้รถไม่เยอะนะครับ ก็ไปได้อย่างเรื่อยๆเนี่ย ก็ไปเจอรถไอ้ถนนธรรมดาที่เราเคยมานี่ รถก็วิ่งกันพลุ่นพล่านกันเหลือเกินนะครับ ครับ ก็ถึงจุดหมายปลายทางเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ เข้าถนนแจ้งวัฒนะก็ตรงดิ่งไป ในตัวอำเภอปากเกร็ดนะครับ สำหรับอำเภอปากเกร็ดนะครับ ก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวของนนทบุรีที่มีชื่อเสียงนะครับ โดยเฉพาะเกาะเกร็ดเนี่ย คนก็จะเข้าไปเที่ยวกัน เยอะที่สุดแหละนะครับ ตรงนี้ส่วนตัวแอดเองก็จะหาเวลาเข้าไปในเที่ยวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นมีอะไรน่าซื้อโดยเฉพาะของกินเนี่ยมีชื่อหลายๆอย่างเลยนะครับ หลายๆชนิดเลยแหละนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นสะพานพระราม4นะครับ คือตรงเลี้ยวขวาเนี่ยเขาให้ขึ้นสะพานพระราม4แล้วก็จะตรงไป ในตัวอำเภอปากเกร็ดนะครับแล้วไปหาที่จอดรถเนี่ยใต้สะพานนี่แหละที่จอดรถ นี่ถ้าจะไม่มีที่จอดรถเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปหาที่จอดได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี เป็นห้างนะครับ หรือว่าห้างสรรพสินค้าที่ สามารถหาที่จอดรถได้นะครับ แล้วก็ตรงไปเนี่ยก็คือท่าเรือปากเกร็ดนะครับ ตรงนี้ก็สมัยแต่ก่อนเนี่ย ที่ยังไม่มีสะพานนี่ก็ใช้เรือตรงนี้แหละข้ามฟากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ